สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนันทพัฒน์คงหินพบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในรอบวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาถึงกิจกรรมแรกนะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่โดยงานสัตวแพทย์สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะลงพื้นที่เขต 2รณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ วันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่โดยงานสัตวแพทย์สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่เขต 2ดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามแผนดำเนินงานณศูนย์การเรียนรู้ ICT Learning Center โดยบรรยากาศในวันนี้มีประชาชนในพื้นที่นำสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขและแมวมาเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าวัคซีนคุมกำเนิดและยาถ่ายพยาธิอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทีมงานสัตวแพทย์หน่วยควบคุมโรคและการเลี้ยงสัตว์ร่วมกับอสม.เทศบาลนครหาดใหญ่ดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในครั้งต่อไปตามแผนดำเนินงานดังนี้ วันที่ 24 พฤษภาคม 59 ชุมชนหน้าวัดคลองเรียนชุมชนบ้านร่มเย็นชุมชนทุ่งคลองเรียนสถานที่ให้บริการวัดคลองเรียน วันที่ 26 พฤษภาคม 59 ชุมชนตลาดคลองเรียนสถานที่ให้บริการที่ทำการชุมชนตลาดคลองเรียน วันที่ 31 พฤษภาคม 59 ชุมชนคลองเรียนสถานที่ให้บริการบริเวณปากซอย 3 คลองเรียน 2 โดยจะออกให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เทศบาลนครหาดใหญ่จึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในวันและเวลาดังกล่าว
พอเราดำเนินการในการแจ้งชื่ออะไรเสร็จปั๊บเราจะมี เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปฉีดให้เขาพอฉีดเสร็จปั๊บเราจะมีเหรียญกับบัตร แค่บัตรประจำตัวครับให้เขาว่านี่นะบัตรนัดว่าปีละครั้งการฉีดวัคซีนนะฮะแล้วถ้าเกิดกรณีว่า เขาจะฉีดยาคุมกำเนิดเราต้องสอบถามรายละเอียดเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะครับเช่นว่าในกรณีว่าแมวหรือหมา นะครับถ้าเป็นหมาเราก็ต้องถามเขาก่อนว่ามีเมนไหมมีลูกเท่าไหร่แล้วมีลูกอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยถึงจะฉีดได้การฉีดยาคุมกำเนิด ไม่ค่อยแนะนำให้ฉีดนะครับมันก็มีผลกับมดลูกหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าบางครั้งการค่าใช้จ่ายในการทำคุมกำเนิดนะครับมันเยอะ เลยต้องว่า ต้อง ฉีดยาคุมไปก่อนวันนี้มาร่วมงานพวกเรา
เรา มาทำงานร่วมกับสัตวแพทย์ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะก็มีจิตอาสามีใจรักด้วยอะค่ะที่ได้มาทำร่วม แต่ละคนที่มาเนี่ยก็จะอยู่กันหลายเขตนะคะมีอสม.เป็นหลายเขตนะคะ4เขตหลายศูนย์ได้เข้ามาร่วมตรงนี้อะค่ะ ทุกครั้งที่ไปร่วมก็ ก็มีความสุขค่ะทำงานมีความสุขแล้วก็ได้เจออุปสรรคบ้าง อะไรหลายๆอย่างนะคะก็ได้เรียนรู้ไปอะไรไปนะคะหลายๆอย่างดีค่ะดีตอนนี้เราก็มีกล่องรับบริจาคอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวจรจัดด้วยนะคะก็ทุกครั้งก็จะเอาออกมาตั้งก็จะมีประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็ได้บริจาคกันอะไรกันนะคะเราก็เอาไปจัดซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างให้อาหารบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะให้กับสุนัขแมวค่ะ
นโยบายของทางเทศบาลเรานะฮะไม่มีการกำจัดเรามีเก็บเลี้ยงไว้แต่ว่า งบประมาณในการอาหารอะไรเงี้ยครับเรายังไม่มีเลยต้องมีตู้บริจาคอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็ได้พวกพี่ๆอสมนะครับเป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์และมีชาวบ้านที่ก็ช่วยเหลือกันก็ตามกลุ่มต่างๆที่ พวกรักสัตว์ในกลุ่มต่างๆก็มาช่วยเหลือกันอยู่นะครับ ก็ผมก็ ถ้าว่าผู้มีจิตศรัทธาคนไหนนะฮะที่จะต้องการจะบริจาคอาหารนะครับอยากเป็นอาหารเนี่ยมาบริจาคได้ที่เลยนะฮะที่งานสัตวแพทย์เทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าต้องการให้เราไปเอาที่ไหนก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรห้องทำงานนะครับ074 200 134นะครับ
มาถึงกิจกรรมต่อมานะคะสำนักการศึกษาฝ่ายส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมค่ะได้จัดการเตรียมความพร้อมนะคะประชุมเพื่อจัดงานเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2559 ค่ะ วันนี้เวลา 13 นาฬิกาสำนักการศึกษาฝ่ายส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ได้จัดการประชุมมอบหมายงานแก่เจ้าหน้าที่ในส่วนงานต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2559 ในวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2559 โดยมีการเตรียมการในด้านต่างๆ เช่นการเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ที่ใช้ภายในงาน น้ำดื่ม และรถบริการสำหรับไว้บริการประชาชน ด้วยเทศบาลนครหาดใหญ่กำหนดจัดพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2559 ซึ่งนับเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 3 เหตุการณ์ ได้แก่ วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน เทศบาลนครหาดใหญ่จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวหาดใหญ่ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2559 ในวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2559 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณที่ประดิษฐานพระพุทธมงคลมหาราช สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ทั้งนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ได้จัดบริการรถรับส่ง ณ บริเวณหน้าหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วย
เดี๋ยวทางสำนักการศึกษาเนี่ยก็จะมีการจัด เวียนเทียน ในเนื่องจากในวันวิสาขบูชานะครับในส่วนของการดำเนินงานของสำนักการศึกษาก็จะมีการมอบหมาย เจ้าหน้าที่ต่างๆเช่น การเตรียมอุปกรณ์ขึ้นไปบนเขาซึ่งเรานัดหมายในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่าย 3นะครับก็จะมีเรื่องของอาสนะสงฆ์มีเรื่องของ น้ำดื่มที่จะบริการประชาชนมีการเตรียมการรถต่างๆที่จะบริการประชาชน ซึ่งเราจะเตรียมไว้ที่หอศิลป์แล้วก็ขึ้นไปบนเขาเราก็จะมีรถบริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ส่วน พิธีการต่างๆเราก็จะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับโดยนิมนต์พระจากวัดคอหงส์ถ้าจะไป เวียนเทียนในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นการเวียนเทียนตอนค่ำนะครับ ก็เรียนเชิญได้ ไปที่เขาคอหงส์ที่พระพุทธมงคลมหาราชเราเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเทศกิจเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะได้มีการลงพื้นที่นะคะรื้อถอนป้ายโฆษณาที่ติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะในพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครหาดใหญ่ลงพื้นที่รื้อถอนป้ายโฆษณาที่ไม่ถูกระเบียบติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 ซึ่งการจะกระทำการติดตั้งป้ายโฆษณานั้นจะต้องดำเนินการขออนุญาตติดตั้งป้ายโฆษณาให้ถูกต้อง การขออนุญาตโฆษณาปิดทิ้งหรือโปรยแผ่นประกาศหรือใบปลิวโดยป้ายจะต้องเป็นลักษณะป้ายชั่วคราวมีขนาดเดียวคือ1 เมตร 20 เซนติเมตรคูณ2 เมตร 40 เซนติเมตรเพื่อความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองทั้งนี้สถานที่ในการติดตั้งป้ายโฆษณาห้ามติดตั้งบริเวณคร่อมทางสาธารณะ วงเวียนสะพานลอยเกาะกลางถนนสวนหย่อมสวนสาธารณะถนนต้นไม้ที่สาธารณะและเสาไฟฟ้าซึ่งเป็นทรัพย์สินของการไฟฟ้าจะไม่อนุญาตให้ติดตั้งโดยเมื่อครบกำหนดเวลาตามที่ระบุไว้ในหนังสือแล้วให้ทำการรื้อถอนป้ายทันทีทั้งนี้ระยะติดตั้งได้ไม่เกิน1 เดือน
สำหรับในเรื่องของการอนุญาตติดตั้งป้ายนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบตรงนี้ก็เป็นเรื่องของงานเทศกิจนะครับ ที่ได้ดำเนินการรับผิดชอบอยู่นะครับ บุคคลที่จะประสงค์ในการติดตั้งป้าย โฆษณานะครับ ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ย ก็ให้มายื่นความจำนงได้ที่งานเทศกิจนะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มให้เจ้า ที่เจ้าหน้าที่รับเรื่องอยู่นะครับแบบฟอร์มพร้อมด้วยเอกสารหลักฐานที่ท่านต้องแนบมานะครับอันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคน รวบรวมเอกสารแล้วก็ ทางผู้บริหารในการรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นผู้อนุญาตนะครับ เบอร์สำหรับเบอร์ในการติดต่องานเทศกิจนะครับ074นะครับ200 042นะครับอันนี้เป็นเบอร์ตรงเลยนะครับไม่ต้องต่อโอเคครับ
และนี่ก็คือกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในรอบวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ทาง Hi Cable TV และเคเบิล 93 ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ ดิฉันนันทพัฒน์คงยิ่นต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ